ทีมงานส.ภิญโญสวัสดีครับเพื่อนๆ ก็กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้เรามาอยู่กันที่หมายรางรินนะครับ บ้านห้วยดอกเข็ม ตอนนี้ผมก็เริ่มปักเบ็ดได้สองสามหลังละ แล้วก็ได้ปลามาตัวหนึ่งแล้วครับ มันตี้เหยื่ออยู่ในกระเป๋าเนี่ยนะครับ แบบนี้ก็ให้เขาท่าหน่อย ท่าทางจะดีครับคืนนี้ ก็เดี๋ยวคืนนี้ก็มาเป็นกำลังแรงใจให้กับพวกผมอีกเช่นเคยนะครับ กับทีมงาน ส.ภิญโญ เดี๋ยวผมไปปฏิบัติภารกิจปักเบ็ดต่อก่อนดีกว่าครับ เพราะเมื่อกี้ปักได้แค่ 10 กว่าหลังเอง โอเค แล้วเจอกันนะครับ ตอนนี้ผมกับพรานเอสก็ปักเบ็ดของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คงค้างพรานรัฐ แล้วก็พรานสว่างที่ตามมาทีหลัง พรานหนุ่ยพรานฟุ้งอยู่ไหนไม่รู้ หายแซบไปเลย นี่ก็ใกล้มืดเต็มทีแล้วครับ เสียงกบเสียงเขียดร้องระงมเลย <laughs> พรานรักส่งเสียงทักทายแล้วครับ เดี๋ยวอีกสักครู่จำล่ำใหญ่ๆ เราก็จะลงไปใจลอบเลาะเหยื่อกันแล้วนะครับ รอให้มันมืดกว่านี้อีกนิดนึง ก็คิดว่าทริปนี้ไฟนี้คงจะดังกับเขามั่งนะผมนะ เพราะทุกไฟก็มาสู้พรรคพวกไม่ได้เลย ไม่รู้เป็นไร <laughs> สงสัยชอบฉายเดี่ยวอะไรประมาณนั้นนะเนาะ แล้วคืนนี้เรามาท้าพิสูจน์กันเลย ว่าใครจะเป็นของจริงกันแน่ คอยติดตามรับชมตอนต่อไปกันนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็ลงมาเยาะเลาะเหยื่อได้สักพักแล้วนะครับ จนกระทั่งมาถึงขันนี้ครับ เริ่มมีอาการครับ โอ้โห ดูขันต้นข้าว โอ้ ปลาอะไรครับ ปลาดุกนะครับ โอ้โห นี่นะครับ โอ้โห ต้นข้าวครับ โอ้ย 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 ใจเย็นลูก ใจเย็น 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 โอเค ใจเย็น ใจเย็น ออกไปยัง โอ้โห ดูครับไซส์ สุดยอดเลยครับเดี๋ยวผมขอเก็บปลาก่อนนะครับ เดินมาจนจะสุดเบ็ดแล้วครับเพื่อนๆเห็นดูไหมครับว่า คันนี้ จะมีตัวนะครับ มีหรือหลุดไปแล้ว โอ้มีครับมี ครับ แป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ โหดุกใหญ่มากนะครับ ดุกใหญ่ดุกใหญ่ เดี๋ยว ผมเก็บก่อนนะเก็บปลานะ โอ้ยไม่ไหวกลัวมันหลุดครับกลัวมันหลุด สั่นเลยผม เลาะเหยื่อของพานรัตครับ โอ้โหเป็นพวกตัวขั้ว
อันนี้ว่าไปเลยอันนี้ มันเป็นพยาง ป่าพี่มีอะนะ
ดู
สองตัวสามตัว
มีจะได้นี่ โอ้ ไส้งามๆทั้งนั้นลู สุดยอดครับสุดยอด
พยาง หนีแล้วก็เอี้ย
พานรัตชนะเลิศนะมั้ง
เอาที่ไหนมันมาดิ ป่าสี่ตัว
อันนี้ พานเอฟกับ
เออ
พานฟุ้งจะไปหาฟืนครับไปเดี๋ยวนี้ไม่มีฟืนให้ก่อไฟเลย หมดง่ามก็เยอะ ที่มันกัดผมทั้งหลายตัว ไปนั่งทับมัน
อยากให้ข้างนี่ก็ว่ะ
แต่วันนี้ท่าทางตอนขากลับ ท่าทางคงจะลำบากน่าดูครับเขาว่า เพราะว่า ทาง โคตรมหาโคตรโหดเลย แต่ขี้เลน
เออ ตัวขาว
ตอนนี้ก็กำลังพักผ่อนรีแลกซ์กันนะครับ เพื่อรอเวลาลงไปใจเบ็ด รอบแรกนะครับ
เอาได้เกินนะ
ท่านผู้ชม
ไป
กำลังสนุกสนานกับดัมมี่ออนไลน์กัน
ผมกำลังไม่กินหอไปเยอะ
โอ้โหสุดยอดสุดยอด
เจ็บตัว
อยู่ไม่ได้เลยนะครับถ้าไม่มี
นี่ไม่มาให้โอ้ย
มันส้มปากจนโละจะใดก็ไม่รู้
แต่ว่าเป็นหอย
ดูครับ โอ้คง ไม่เห็นเนาะ ดู
เลย
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาโน่นแล้วครับพี่น้อง
มาได้ หมูนี่จะไหน เดี๋ยวดิ
คืนนี้จะโดนอีกหรือเปล่าเนาะกู <laughs> งานนี้มีลุ้นอีกแล
คนนี่มันลง้ไปก็อย่างนี้
ว มาดู ผลงานเปิดก่อน โอ้โห โอ้โหสวยงามสวยงามสวยงาม กดปักกดปักกด ดู
ครับมีปลาขาวก็ตัวครับ นี่
ตอนนี้
ก็ล้วน
ย้ายห้างใหม่ครับ <laughs> ห้างเมื่อกี้
ก็
พังพานลัดเหยียบพัง
แม่ปลานิตัว
<laughs> แตกตึงเลย
เอาลงลูก
เอาไฟก็ขึ้นขนาดพี่มันเด็ดเตี้ยใจเย็น
มันหม้อมันหนา
มันมองหนา
แบบนี้นะครับ แค่เอาไปกางแล้วก็ติดตั้งนิดเดียวก็สามารถ
พอเขาต้มนั่นเนาะลงปุ่มมึงเด็ดทุนสบุนลงมานั่น
ปรุงรสเลย โอ้ ลาบดิบยังกิน
เน่า โอ้เกี้ย
มีอย่างเดียวนี่มันมีรสดีนะครับ รสดีอย่างเดียว
รสเหรอ
ไหน
ชูรสกับว่า
บาร์เทนเดอร์ทำงาน
โอ้ ชูรสกันเนี่ย ไหน กูกันเนี่ย กูกับเกียร์เนี่ย ชูรสอ่ะ
เอามาแล้ว
เออ กูกับเกียร์กับพอกัน ชูรส ชูรสกับพอกัน
ปลาหมูก็ต้องถ่ายคลิปไป มันแบบนี้
ตาแผลนะ อ่ะ เสิร์ฟ เด็กเสิร์ฟทำงาน
ใครไม่ชอบ ผมชอบ
มันบ่มี คือว่ามีแก
อ่ะ เห็น
โอ้ ข้ามกัน
โอ้ ข้ามเคิมอย่างนี้
มันบ่ได้กินยังไป ผมว่าเบาจีนเอาอย่างสักอย่าง อันนี้มันเหมา
<laughs>
เออ
มาก็หมดเนี่ย
ผมให้มาขามส้มมากินคนเดียวนะ
โอ้ มันนี่มันประโยชน์นั้น ถ้าห่อไว้จะหม้อนี่แมงกิน
ไร้กับแกล้ม
ตำโอ้บ่ผู้เอิ้น
โอ้ มีกะ
เอามะขามน้อยให้พี่ตำไหม
โอ้ มีกะ โอ้ มีแกนหนึ่ง
โอ้ มา
หัวหมูตำมัน
บ่โอน เก้าบ้านหาเนาะ ก็ไม่พอ แม่บ่กินสักเตี้ย
ที่ซองป๋ามันไปกินคนจะ
ตำโอ้ ใส่น้ำปูนะ
เอาเหรอ ยังกินก็นี่ ต้มอยู่วะ
ต้มครับ วันนี้หาปลาต้มหมูครับ
ต้มหมู <laughs> เป็นดีเปิงเนาะ
เราต้องหามาก่อน ปลาเรากินเบื่อแล้วอีกอะ
นี่เชฟรัฐกำลังปรุง
เอาซองเอาซองมาหั่น
กับข้าวนะครับ
โอ้ ตรงนี้เด็ดสมุนสมุนละ
เออ นี่คือห้อง
โคตรเด็ดละ
หน้ากองไฟดีไหมแล้วเว้ย
เอาเมมก็เอา ตอนนี้
มีแล้ว
ตัวเธอ
จะใครอ่ะ ใครล่ะ
มีสองเกม
สู้กับพ่อ โอ้ เครื่องปรุงมันช่วยกันเอามากัน
เออ
นักบ่บอกเมนูหลวงแน่กัน
โอ้ ก็บ่หาย เมียกินบ้าบอกไอ้หนูหา เตรียมมากอะ เตรียมต้มยำอะ
เตรียมนะ
น้ำแรกอะ
แม่ผมอยากข้าวผัด แต่ว่าผมมีใส่
เตรียมต้มยำต้องเตรียมมา
นี่ก็
เดี๋ยวรอสักแป๊บนะครับ
ถ่ายคลิปนะ โอ้ ตายละฮะ
มีเวลาก่อน
รักษาภาพพจน์ปอหลวงตัวเอง
เออ ลองเอ็ด ลองเอ็ด ลองเอ็ด
เดี๋ยวรอสักครู่เราก็จะได้ชิม
อันนี้
ได้ซดน้ำ
ซุปเปอร์สเปซเต็ม
ต้มหมูร้อนๆ แซ่บๆ แล้วนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บเนาะ
พูดเหรอ ยังเรียนไม่ใส่เลยนะ
และแล้ว
เดี๋ยวใจ
ต้มแซ่บหมูของเราก็มา
บาคาลาเป็นแสน
เร็วเนี่ย มา
มา มา
น้องมัน
แต่เนี่ย
ล้างอยู่เพ่กะ
สรุปแล้วมันลำก็นี่แป๋งหน้าว่างามแล้ววะ
ว่าการกระทรวงการเกษตรและสหกรณ์น่ะ
เยี่ยม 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 เยี่ยม
แสดงว่า
อัคราของเฮาอ่ะ
ครับผม
เออ
มันตั้งกับมันประวิตรลงไปอะ
มาก๋านมงก๋านเมืองกั๋นนะเมาะ สู่เขานี่นะ
อ้าว ประวิตรลงไปแล้ว
เดี๋ยวประวิตรเลยเอาน้องมาแทนเหรอ
ประวิตรอย่างเอานั่น
มา ลองสดแล้ว
จอดนี่กี่ใบอะ
ถึงมาวางกับดักในสหรัฐเนี่ย เอา
ขึ้นก็ขึ้นบ่ได้อะ ห้างบ่เดียวเนี่ย
กำลังขึ้นบ่เดียวนี่นะ
เจ็บแข้งเจ็บขา
ใช่ก้า
เออ
เออ มันขึ้น เปิ้นกำลังขึ้นมาที่เบิดยอดเนี่ยมั้ง
เอา
เนี่ย
ยังวางกับดัก
จะหาพอ
ใจอะ บ่ใจบ่เนี่ย ยัง
ครับ ดูบรรยากาศ
เอาไปไปไหน
มิตรภาพระหว่าง
มี
มา แนวละคนปรุง กิ๋นก่อน ขอจ้อนเนี่ยฟื้อ
ฮ้อนอะ ฮ้อนอะ
ฮ้อนกะ
นั่นที่เห็นเพชรอยู่นี่ เธอสุพัฒน์
คาเฟ่ละ
เห็นเพชรเป็นแม่ญิง
สู่เขานี่จะเป๋นบาปนะเนี่ย ใจ้ปี้
มันรัฐมนตรีเกษตรอะ
ป๊าด จับเบ๊ะ ถ้าเป๋นเจ้าของมันเนี่ยนะ ล้นหมดอะ
เกษตร
ตาไผ่บ่ฮู้
มาฮู้ เอาตามไว้ก่อน
ว่าก็ตาไผ่เดี๋ยวนี้ เอา ฮะ สามส้ม
เดี๋ยวขออนุญาตจิ้มสักจ้อนสักจึ๊กเหรอ ว่ามันแซ่บก่อ สักจึ๊ก เดี๋ยว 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 ฮ้อนก่อ
เย็น
มันต้องเป่าอีกแล้วกันเอา
ต้องเป่า
โอ้ เป่าไหวก้า ก็ครับ
คนจีนมันเนาะ กิ๋นน้ำชา
น่ากิ๋นก็ครับ ขอลองนะครับ
โอ้ ไปถ่ายน้ำหีแกงอย่างนี้อยู่บ่ถ่ายจีนเนาะน่ะ
อ๋อ นัว
แซ่บ
แซ่บ นัว
เยี่ยม เรา
เหมาะ เหมาะ เหมาะ
ฝีมือพารัต ฝีมือพารัต
เปลี่ยนตั๋วเซิร์ฟ เปลี่ยนเป๋นบาร์เทนเดอร์แล้วตั๋ว
ฝีมือพารัต
ฝีมือพารัตครับ นี่ สุดยอด ใครต้องการใช้บริการ ติดต่อได้เลยนะครับ
มึงย้อมกำเครือเลย
โอเค ขอเวลาซดน้ำฮ้อนๆ ก่อนนะครับเนาะ
ใจ้ ย้อมก่อน
เดี๋ยวผมค่อยมาติดตามกันต่อเนาะ เพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันกี่โมงกี่ยามแล้วนะ คือพวกเราแยกกันเก็บเบ็ด แล้วก็แยกย้ายกันเดินทางออกมาจากที่เราปักเบ็ดกัน ดูหนทางครับ ดูถนน คือแบบแม่งโคตรเละสุดๆ เมื่อกี้ผมกว่าจะออกมาได้ อันนี้แค่บางช่วงบางตอนนะครับ โอ้โห เละสุดๆ อะ ปวดขาหมดเลย คือแบบนี่ ไอ้ตรงเนี้ย เมื่อกี้รถผมติดหล่มอยู่ตรงนี้ คนเดียวเลย คือเอาขึ้นแทบไม่ได้อะ ดียังรักษาร่องได้อยู่ ชื่ออะไรนะ ไอ้ผู้ใหญ่สงสัยจะตกน้ำ ผมว่าได้ยินเสียงตูมใหญ่เลย ดู มันอยู่ตรงโน้นอ่ะ มันเก็บเบ็ดมันอยู่อ่ะ ดูดิ ระยะทางก็ไม่ใช่ใกล้ๆ นะ ไกลมากเหมือนกัน เดี๋ยวผมปิดแก๊ปหน้าก่อน แล้วเดี๋ยวเดินไปหาพรรคพวก ปิดแก๊ปหน้าก็มองอะไรไม่เห็นอีก ดูดิ โอ้โห ถนนแห้ง เขาไม่เรียกว่าเละแล้ว เขาเรียกว่าโคตรเละครับ แต่ละทริปนะ ไม่อยากจะด่าไอ้พวกนี้เลย แต่ละทริปที่มันพาผมมานี่คือแบบ มันจะพาไปทางดีๆ ไม่มีสักครั้งครับเพื่อนๆ มันพาผมมาแต่ที่โหดๆ ทั้งนั้นเลย ก็จะออกมาได้ ที่นี่ยังไม่นับเส้นทางข้างหน้านะ ไม่รู้ว่ามันจะโหดขนาดไหนอีก เพราะเมื่อกี้ฝนตก ดูพรานสว่างครับ ที่ผมได้ปลามาตัวเดียว <laughs> ได้กี่ตั๋ว ได้มาห้าตั๋วปะ ได้มาห้าตั๋ว ของกัน หลังจากนั้นก็เงียบหมดว่ะ โอ้ย โด ติดเป้หลังแหม เสือล่วง ล่วงเลย อ่ะ หันกล้องไว้
ของพรานหมงครับ รอบมิดไนท์
<laughs> ได้ตัวเดียว
มาหัน
ว่ากัน
จับโชว์เหรอ
จับได้ยังไง ดู จะได้เก็บอ่ะ นี่ เนี่ย มันกะ
หันละ
นี่ครับ งานของพรานหมงครับ เลิศไหมครับ แต่จะเอาชีวิตรอดจากตรงนี้ไปได้หรือเปล่าครับ ตอนนี้มีปัญหา
โอ้
เฮ้ย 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 <laughs> โอ้ย ตาย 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 มึงตาย
ตาย มึงตาย
ปลากว่าจะได้มาแต่ละตั๋วนี่ยากเย็น จะหลุดเหรอ ไม่ให้มันหลุดหรอก ล็อกก่อน ต่อไปเรามาดูผลงานของพรานหนุ่ยนะครับ ได้เยอะหรือเปล่า ดูกัน ดูข้องมันก็ โอ้ อันนี้ปลาดุกเหรอเนี่ย
ดุกยักษ์ครับ
โอ้ ท่านผู้ชมครับ คือก็ครับ โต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  โอ้ ระวังมือมึงนะ กิโลมันก็บาดเนี่ย เอา เอาละ ระวังมือ ระวังมือ มันบิ๊กสุดๆ แล้วเนี่ย มันเหมือนจะเป็นปลาดุกรัสเซียปะละปะเนี่ย โอ้โห ครับ ผู้ชมครับ ดู โอ้โห ไม่รู้ว่ามันจะสุดยอดไปถึงไหนครับ ผมว่าผมได้ตัวใหญ่แล้วนะ เชี่ยนี่ เกทับผมเลยครับ <laughs> อ่ะ ไหนของจริงอ่ะ พรานสว่าง ไหนขอดูของพรานสว่างหน่อย เยอะแยะมากมาย ไหน ดูหน่อย ดูหน่อย ได้กันทั่วหน้าครับ โอ้ โอเค โอ้ ได้ปลาเยียนด้วย โอ้ สวยอยู่ครับ สวยอยู่ เดี๋ยวรอดูคนอื่นนะ มันกำลังทยอยกันมา ปิดกล้องแป๊บนึงครับ มาแล้วครับ ขอดูงานหน่อยครับ
โอ้ย ปลาตัวเดียว
ตัวดงตัวเดียวอะไร
ไม่เชื่อตามใจครับ ผมยังไม่ใส่ข้องเลยครับ ปลาไม่มีครับ
โอ้โห โอ้ ได้เยอะเหมือนกันเหรอ จะมาหาที แต่เนี้ยปลาดุกทั้งนั้นเลย
ครับ ปลาดุกนะ
ตัวหันปลาดุกหนุ่ยก็
ใส่ตัว
เด้อ นี่
ปลาไม่ได้วันนี้ครับ
ซูมตลอด
วันนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวดูนี่กัน เด้อ
วันนี้ไม่ได้ครับ ทำไง
หนุ่ยได้ตกไข่ปลาดุกอ่ะ
เออ ธรรมดาเขาได้ แต่เราไม่ได้ เบ็ดผมเก็บยังไม่หมดแล้วครับ
พรุ่งนี้มาเก็บนะครับ
พรุ่งนี้มาเก็บใหม่ครับ
หมดเลยครับ
พรานเอส พรานเอสได้ก่อ พรานเอสได้ก่อ ฮะ
กลัวเพื่อนเขารอครับผม
ได้กี่ตั๋วเกีย
ครับ ไม่ มันน้อยจังครับ
นี่นะปลาดุกตัวเดียวครับ สองตัวครับ สามตัวครับ
แล้วต่อไปเราจะเอาชีวิตรอดจากตรงนี้ได้ไหมนะครับ เนี่ย เหลืออีกสองพรานครับ พรานหนุ่ยกับพรานฟุ้ง กำลังเดินทางกลับมาครับ เดี๋ยวเรารอดูผลงานเขาเนาะ มาแล้วครับผม พรานหนุ่ยกับพรานฟุ้ง เฮ้ย ได้คนละกี่ตั๋ววะ
12 ตัว
ป๊าด ตะกี้อ่าน กูอ่านของมึงแล้ว โตโตโตเพ่นี่ เวอร์ไปแล้วมึงอ่ะ
ว่าจะเล่น
กูเกลียดมากเลยประเดี๋ยวเนี่ย มึงเกินหน้าเกินต๋า
12 ตั๋วแล้ว
เมียกับเมียไปใช้กัน
โอ้ย เดี๋ยว เบ็ดกูแล้ว
เอาถุงมันกับเขามันรู้จะได้
สองพอเปิดยัง
เออ แต่ในเนี่ยดูแล้ว
เปิดให้ดู
เนี่ยดูแล้ว แต่จะดูในถุงมัน
ได้ตั๋วเดียวนะ
ดูนะครับ ดูผลงานของ
แจ้งมันได้ว่า
พรานหนุ่ยพ่อหลวงเรา
ได้ตั๋วเดียวแต่ถามไปก็ได้ ได้ตั๋วเดียวอะ
บ้าไหนว่า 12 ตั๋ว ห้าอย่างอะ บางแต่แคบอะ
ว่าเปื้อนล้อ เบ็ดเดี๋ยวจะนักตีไปปักใหม่ เดี๋ยวเก็บสักที เขาล้อให้
โอ้ มาเก็บอีก
ก็เขาล้อให้เก็บจะได้ เอ๊ะ สิล้อให้
โอเค บ่เกี่ยว
โอ้ วันนี้พรานหนุ่ยชนะเลิศที่สุดในหมู่ครับ
เออ ได้อยู่
เห็นเหรอ เออ ฟุ้งเหรอ มีกี่ตั๋ว
เสี้ยงแล้วเป็น สิใส่ไหม จะได้เก็บเสียใจแล้ว
เอาเหียมาให้เปิ้นรับผิดชอบละ
โอ้ย โอเคครับ เพื่อนๆ สำหรับค่ำคืนนี้พวกเราจะต้องผจญหนทางที่โคตรมหาวิบากเพื่อกลับบ้านกันอีกนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่า <laughs> จะเจออะไรมั่ง
หมาก็เล่นหายวะ
พรุ่งนี้เช้าผม ในคลิปต่อๆ ไปผมจะกลับมารายงานให้เพื่อนๆ ฟังเนาะว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะ โอเค ราตรีสวัสดิ์ครับผม ขอบคุณมากมายครับสำหรับการติดตามรับชม